โอเคครับ ก็ครั้งที่แล้วเราเรียน ตัว first person shooting ไปแล้วนะครับ ของ Micro Game นะครับ ก็ ค่อนข้างทำกันได้นะครับ มีเทคนิคเทคนิคเยอะแยะเลยนะฮะ มีอะไรเล่นเพียบไปหมดนะครับ ก็ใครว่างๆก็ ไปลองสร้างเกมของตัวเอง เกมยิงปืนของตัวเองนะครับ <coughs> mechanic มันก็เป็น mechanic ที่เราคุ้นเคย ทีนี้ ที่อยากให้ไปลองทำเนี่ย เป็นเป็นโปรเจกต์ของเราเนี่ย คืออย่างนี้ฮะ ผมอยากจะแบ่งกลุ่มเป็นสี่กลุ่มเว้ย <coughs> ในสี่กลุ่มเนี้ย ผมอยากให้คุณ สองกลุ่มอะผมผมบอกเลยสองกลุ่มคนที่ไม่ค่อยเก่งอะ ผมอยากให้คุณไปเรียนรู้ tutorial ครับ อีกสองกลุ่มที่เหลือเนี่ย ให้สร้างเกมของตัวเองขึ้นมา งงไหม กลุ่มหนึ่งคือเอา tutorial มาเล่าให้ผมฟังว่า tutorial มันทำถึงระดับไหน แล้วคุณทำได้แค่ไหนนะครับ สองกลุ่มเนี้ยก็คือจะมีกลุ่มกลุ่ม สอง ดี ครับกับกลุ่ม สาม ดี ครับ ให้คุณเลือกครับว่าคุณจะเรียน tutorial ไหนนะครับ อ้าวกลุ่ม สอง ดี ครับ สอง ดี จะง่ายแต่ แต่ยาว <laughs> เรียกง่ายแต่ยาวนะครับ ผมขออนุญาต ผมขออนุญาตเลือกให้แล้วกัน ขออนุญาตเลือกให้นะฮะ นี่เลยครับ Ruby Adventure ฮะ กี่ชั่วโมงครับ สิบสี่ชั่วโมง จาน สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีโปรเจกต์ให้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม สิบสี่ชั่วโมงครับ ทำเกม ทำเกมแบบ เขาเรียกอะไร Angle View ยิงลงมานะฮะ ยิงลงมาแล้วมันจะเดินยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยตัวนี้ฮะ Ruby Adventure ฮะหนึ่งคน ให้ไปทำหนึ่งคนนะครับ ไม่ใช่หนึ่งคนหนึ่งกลุ่ม ผมผมว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยเก่งอ่ะควรควรเอาเรื่องนี้นะฮะมันจะได้ประโยชน์เยอะมากเลยครับ <laughs> กลุ่มสองนะฮะ นี่ฮะ กลุ่มสองเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมันมันมีสองอันเว้ย มันมีสองอันเว้ยมีสองอันเว้ย กลุ่มสองครับเจ็ดชั่วโมงครับ <laughs> อันนี้ฮะ กลุ่มสองเอาอันนี้อันนี้เจ็ดชั่วโมง ชื่อว่า ทรี ดี Game Kit Lite เจ็ดชั่วโมงอันนี้จะสอนแบบ มีตัวละครมาให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ให้ตัวละครไปเก็บของ สร้างฉากอะไรเงี้ยเข้าใจไหม คุณสามารถต่อยอดตรงนี้ไปจนถึง The Explorer ทรี ดี Game Kit ได้ครับอีกสี่ชั่วโมงครับ ก็อันนี้เป็นเกมแบบเวอร์ชันเต็มนะฮะ ใครที่สนใจก็ ทำเพิ่มให้ถึงตรงนี้ให้ได้แล้วกันเป็นเกมเต็มนะครับ ผมขอสองกลุ่มนี้ครับวันนี้ รับผิดชอบสอง tutorial หนึ่ง Ruby Adventure ตัวเนี้ยนะฮะกี่ชั่วโมง สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวไปดูอ่ะไปดู tutorial มันหน้าตาไงนะครับ นี่นี่นี่ เขาสอนค่อนข้างดีครับเนี่ยฮะคุณก็คลิกเรียนไปครับสร้างโปรเจกต์ยังไง main character คืออะไร นะฮะ เนี่ยเนี่ยสร้างฉากยังไง ตัวละครจะเดินยังไง ทำไปเรื่อยๆครับทุกอาทิตย์อะ progress ผม โอเคไหม จนมันครบสิบสี่ชั่วโมงอะ ว่าคุณได้อะไรบ้างนะครับ progress จริงๆมันทำวันเดียวก็ได้ครับถ้าคุณมีความสนใจจริงๆอะทำวันเดียวก็เสร็จ บทละชั่วโมงแค่นั้นเองนะฮะ แล้วเกมมันค่อนข้างง่ายเห็นไหม คือมันสอน มันสอนยาวแต่ว่าเกมมันเกมมันไม่ค่อยยากเออมันสอนยาวเฉยๆเพราะว่ามันจะทำให้คนคุณแบบ เก่งขึ้นอ่ะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับอ่านี้หนึ่งอันนะครับ อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะอีกอันหนึ่ง ทรี ดี Game Kit Lite เจ็ดชั่วโมงนะครับดู tutorial นะครับ ทรี ดี Game Kit Lite เจ็ดชั่วโมง อันนี้ tool มันค่อนข้างดีนะครับ tool มันค่อนข้างดีเนี่ย สร้างฉากยังไง ทำอีเวนต์ยังไงนะครับ มีศัตรูด้วยเห็นไหมมีปลาดุก <laughs> ตัวอะไรไม่รู้นะครับหนึ่งตัวเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ยากนะอันนี้ง่ายๆนะครับจะ warp ไปฉากใหม่ยังไงเปลี่ยน scene ยังไงเนี่ยง่ายๆครับไม่กี่ชั่วโมงฮะ ทำวันเดียวก็เสร็จครับเอาจริงๆ ถ้าเข้าใจนะครับทำเสร็จให้ไปต่อให้ไปต่อที่อีก tutorial หนึ่ง ก็คือ tutorial ที่มันเป็นภาพสวยๆนะครับก็คือเรียกว่า The Explorer Game Kit อีกสี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้จะสวยเลย จะ advance ขึ้นนิดนึง เนี่ยฮะสวยไหมนี่สวยไหมนี่ แต่เครื่องไหวป่ะ สวยไหม โอ้ยอย่างอลังอะคุณเห็นดูเห็นฉากไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะอาจจะเอาเครื่องผมมาให้ลองเล่นดูนะ เครื่อง เอิญเครื่องนี้ไม่น่าจะไหว นะครับเนี่ยอีกสี่ชั่วโมงทำให้เกมมันอลังขึ้นแต่ไอ้ก่อนหน้านี้คือเป็น basic ในการในการเรียน ทรี ดี นะครับ ขอสองกลุ่มโอเคไหมขอสองกลุ่มนะครับ อีกสองกลุ่มที่เหลือเนี่ย ทำเกมของตัวเองทำเกมง่ายๆ แต่ว่าจะไม่ based on tutorial คือจะต้องเป็นเกมของตัวเองที่คิดขึ้นมาของตัวเองเลยนะครับ ก็เลือกเอาทำตาม tutorial ผมว่าง่ายกว่า แค่มันรู้สึกมันนาน แต่ว่าจริงๆมันมีประโยชน์ครับ มันมีประโยชน์โอเค เรามาเล่าให้เพื่อนฟังด้วยนะทำเสร็จเรามาเล่าให้เพื่อนฟังว่า สัปดาห์นี้ผมทำถึงตรงเนี้ยมันทำอะไรได้บ้าง ยากง่ายยังไงติดตรงไหนอะไรเงี้ยฮะเข้าใจไอเดียไหมเหมือนมาแลกมาแลกเปลี่ยนกับผมอะว่าเอ้ยอาจารย์ผมทำถึงตรงนี้แล้ว ใน tutorial นี้มันสอนอะไร tutorial นี้มันสอนอะไร แล้วทำไมผมติดติดอยู่ที่ tutorial นี้ครับอะไรเงี้ย ประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูวิธีการวิธีการเรียน ผมจะเอา tutorial นี้ครับ ยกตัวอย่าง สมมติว่าผมเป็นกลุ่มพวกคุณเนาะเป็นกลุ่มเด็กเด็กน้อยแบบพวกคุณนะฮะ ผมบอก อาจารย์ครับผมจะเลือกเอ่อ ทรี ดี ครับ ชื่อว่า Creator Kit Beginner Code อย่างเงี้ย สามชั่วโมง ผมคลิกเสร็จ อย่างแรกคือให้ผมไปที่อะไรครับ ให้ผมไป view tutorial ครับ ว่ามัน ว่ามันเฮ้ยมันมันสามชั่วโมงนี้มันสอนอะไรบ้าง คุณก็ไปอ่านดูเห็นไหมฮะ มันก็สอนตั้งแต่เริ่มการเขียนโค้ดจะใส่ยังไงนะฮะ จะใส่ศัตรูเข้าไปยังไง โอเคไหม ทำเสร็จเฮ้ยผมดูเสร็จมันก็จะสอนเป็น step ไปแหละ สามสิบสี่สิบนาทีอะว่าไป แต่จริงๆในนี้มันจะมีอะไรครับดาวน์โหลดโปรเจกต์อยู่คุณก็กดดาวน์โหลดโปรเจกต์ฮะ หน้าที่คุณก็คือดาวน์โหลดโปรเจกต์มา แล้วลองเปิดเล่นดูครับดูไปพร้อมกับ tutorial ด้วยครับจึ้งอ่ะอย่างเช่นผมเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาหนึ่งอัน แน่นอนว่ามันนานแน่ๆไม่ต้องกลัวนานแบบนานโขอ่ะนานโข นะครับ ในระหว่างนี้คุณก็สามารถที่จะมาเริ่มเรียนก่อนก็ได้ครับอ๋อสิบนาทีอ่าวันนี้ขอสักชั่วโมงหนึ่งเรียนหนังสือกับอาจารย์ กับอาจารย์นะฮะ อาจารย์ Unity นะครับ เขาก็จะสอนครับอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับสอง นาที
In getting started with programming, the Beginner Code Creator Kit is a perfect fit for you.
โอ้เราจะได้เกม อันนี้แบบนี้เลยนะเนี่ย
In this Wild West-style
ดีไหมครับเนี่ยถ้าคุณทำเกมในขนาดนี้ได้ดีไหมเนี่ย
Codedora as the Sheriff Mouse and protected from the evil county.
มันควร จบ วิทย์ คอมไหมเนี่ยทำเกมระดับนี้นี่
By following the tutorials on Unity,
ก็โหดอยู่นะ เห็นไหมฮะ
you'll explore the fundamentals of C Sharp and
ตีอะไรเนี่ยมันตีอะไรโอ้ตัวละครน่ารักมากเลยอะอยากทำ
hours, understanding JavaScript, and creating your own variables.
จังเลย
To begin with, you'll be introduced to the concept of variables.
เห็นไหมฮะ คือผมเห็นแค่นี้ผมก็ แบบอยากเรียนแล้ว
This is an important concept to learn because it is fundamental to storing data like the character names
นะแบบอุ้ย ถ้าทำได้คงจะดี อ่ะคงจะเจ๋ง สามชั่วโมงเองเสีย
or parameters for
เวลาเรียนสามชั่วโมง
behaviors. For instance,
ผมก็เอามา present อาจารย์เลย ครับ อย่างเงี้ย
how functions are spawned from a second
เก็บของยังไงเดินยังไงใส่ สคริปต์ยังไง
You'll also understand how functions work
นั่งฟังไปเรื่อยๆ
and when they are used.
ครับ ฟังออกบ้างไม่ ออกบ้างก็ช่างมัน
Functions are a great way to avoid writing lots of Repetitive code.
ประมาณ นี้
Not only will you know the reason behind functions, but
นะครับ คือเขาก็จะสอนอะว่ามันต้องมีเขียนโค้ดนะ แล้วถ้าคุณจะทำคุณจะทำยังไง เนี่ยฮะเขาก็สอนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ Open Project นะ ค่อยๆเรียนไปครับเนี่ย อันนี้ basic สุดๆเลย อันนี้บอก shortcut ด้วยนะครับ แต่จริงๆมันมีทางลัดเว้ย จริงๆคุณไม่ต้องมาเรียนมาเรียนแบบอ่านหนังสือก็ได้นะ จริงๆคุณไปเรียนใน live stream ครับ มันจะมี ถ้าถ้าคุณดู ถ้าคุณดูเป็นอ่ะ คุณจะรู้ว่ามันมีทางลัดเว้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีทางลัดอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ back กลับไป มันจะมี มันจะมีแบบสอนแบบเต็มๆเลยครับ สอนแบบไม่ไม่ต้องอ่านอ่ะ สอนแบบเขาเขาทำตามเอาลากให้ดูเลย เอามือลากให้ดูคุณก็ค่อยๆพอสอนแล้วกัน ตรงไหนว่า อยู่ตรงไหนแล้วเนาะ tutorial code มามา Creator Kit นะครับ มีคนเรียน มีคนแอบเรียนด้วยนะเนี่ยเก้าคนตอนนี้นะ มีคนแอบเรียน อ่าเนี่ยฮะ live session เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยเขาจะสอนเลย โดยที่ไม่ไม่ต้องอ่านนะฮะ เขาจะสอนทำทีละ step เลย เน็ตดีๆหน่อย ก็นั่งดูไปสามชั่วโมงนะครับ ทำเกมระดับนี้ได้ ในเวลาสามชั่วโมงนี้มันมันสุดจริงๆอ่ะผมบอกเลยอ่ะ ถ้าผมเกิดในยุคคุณนี่ผมจะ happy มากเลย
Everybody, how are you guys
อันนี้มันเหงานะ ผมดูแล้วมันเหงาครับเนี่ย
doing? Welcome to
มันทำ tutorial เดือนหกนะ โควิด
uh, Unity Learn Live.
โดนโควิดไปเหงาเหงา
We are, uh, wow,
ก็เลยมาสอนนะครับ
good in the chat,
ประโยชน์เต็มไปหมดนะครับ
and I don't know.
เนี่ยอย่างผมเลือกอันเนี้ยอ่ะผม ผมจะไปเรียนมาสามชั่วโมงมาสอนอ่ะผมก็ต้องค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ
Here's our session outline. Uh, we are going to be
เนี่ยเขาก็สอนดีนะเหมือนจับมือทำเลยนะครับ ไม่ต้องไปอ่านภาษาอังกฤษหรอก ดูเป็นรูปภาพดีกว่า ก็แล้วแต่ tutorial นะ บาง tutorial ก็ก็ไม่มีสอนนะ ก็ต้องดูดีๆนะ โอเคถ้าคุณทำได้นะ ผมให้ A เลย เอาไป adapt เป็นเกมตัวเองได้อีก เอา A ไปเลยนะครับ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ <laughs> ผมแจกเกรดอยู่แล้วคุณก็รู้นะฮะผมแจกอยู่แล้วขอให้ทำได้เหอะ <coughs> โอเคเน็ตไม่ค่อยดีนะครับไปทำอยู่บ้านดีกว่านะครับเดี๋ยวผม ผมคิดว่า อ่ะ วันนี้วันนี้เราวันนี้เราจัดกลุ่มให้ได้ครับว่าใครจะเอา Ruby Adventure นะครับ ใครจะเอา ทรี ดี Game Kit Lite นะฮะ สำหรับผม ผมเอาเกมนี้ ผมเอา Creator Kit นะฮะเดี๋ยวผมไปเรียนมาให้นะครับ แต่เกมอันนี้ก็น่าสนใจนะผมเห็นอีกบางเกม Creator Kit อาร์ พี จี เนี่ย หนึ่งชั่วโมงเองอะ เจ๋งว่ะ ขอดูดิ ดูดูเนี่ยมันดีมากนะ <laughs> มันดีกว่าผมสอนเยอะเพราะว่าผมสอนมันอาจจะเก่าแล้วนะครับมันอาจจะแบบเกมมันเบเบ้อะ ว้าวว้าวว้าว หรือเป็นงานเดี่ยวเลยดีวะ งานเดียวไหววะเนี่ย
ค่อยๆ
เนี่ยชั่วโมงเดียวเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะขอดูนะขอดูนะ เอ่อ เอ่อเดี๋ยวนะ
เป็นโรคแบบว่าทำไมผมบอกครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่ามันน่าสนใจมากเลยนะผมดูแล้วมันก็แบบมันมันน่าเรียนจังเลยวะ เรียนมาทุกๆ tutorial เลยดีไหมเนี่ย
เขาบ่มีหยังมาของมัน มีหยังมาของ อ่ะยัง ไม่เสียงเดียวพอ
เนี่ยฮะนี่นี่เฮ้ยน่ารักว่ะเห็นไหมนี่ หนองแน่งหนองแน่งหนองแน่งไปเนี่ยครับ ชั่วโมงเดียวเองอะเนี่ยง่ายกว่า Ruby อีกไหมเนี่ย Ruby น่าจะยากกว่านะ อันนี้ชั่วโมงเดียวเองทำเกมแบบนี้ได้เนี่ย โอเคละ เฮ้ยโอเคโอเคเลยอันนี้โอเคเอาไม่เอาครับเราเอาเน้นยาก <laughs> เน้นยากเลยเห็นไหม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ก็ให้เรารับผิดชอบ เกม tutorial นะครับสองกลุ่มนะฮะกรุณารับผิดชอบเกมสอง สองเกมนี้ให้หน่อยนะครับ เพื่อเราจะได้มีอะไรคุยกันในสัปดาห์หน้านะครับก็แยกไปเลยใครสนใจ ทู ดี ก็ ทู ดี ไปเลยใครสนใจ ทรี ดี ก็ ทรี ดี ไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะเสริมให้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากไปก็ tutorial เก่าๆผมก็มีสอนอยู่นะครับลองตาม tutorial เก่าๆดู นะครับคิดว่าน่าจะทำเกมกันได้อยู่ tutorial เก่าๆนี้ก็ง่ายนะเป็นเกมแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าสอนแบบ basic อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ ยังไงใครที่อยากทำ tutorial อื่นก็เลือกมาได้นะในระหว่างนี้นะครับไปเลือก tutorial อื่นมาลองลองเล่นดูนะครับ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะ tutorial มันมีมากกว่านี้นะครับ มีเต็มไปหมดแหละ <coughs> ถ้าใครว่างก็ลองเล่นดูนะครับ